แพนิคกับโรคซึมเศร้าโรคเดียวกันไหมคะนะครับ ก็เดี๋ยวแมนมาตอบให้นะครับสำหรับพี่สุพิษใช่ไหมนะครับ คือต้องบอกครับว่ามันคนละโรคกันนะครับแพนิคกับซึมเศร้าเนี่ยคนละโรคกัน อาการไม่เหมือนกัน อาการแพนิคเนี่ยเยอะมากใจสั่นใจวิวนะครับเหงื่อออกตัวชากลัวตุยอะไรพวกนี้ แต่ซึมเศร้าเนี่ยคือมันเศร้าอ่ะมันรู้สึกไร้ค่าไม่อยากอยู่วันๆไม่มีแรงจูงใจ อันนี้คือคร่าวๆแล้วกันนะครับ คนละโรคกันครับอ่าแล้วก็ถามว่าเอาแล้วมันคนละโรคกันเนี่ยแล้วเราจะรักษาแบบไหนดี มันต้องแบบรักษาแบบไหนของแต่ละโรคเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งแมนบอกว่ามันคนละโรคกันก็จริงครับ แต่ว่าสาเหตุนะครับ หรือต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากที่ที่เดียวกัน คือเคมีในสมองเนี่ยบางตัวไม่สมดุล เลยทำให้เรามีอาการแพนิคหรือซึมเศร้านะครับ แต่ทีนี้ที่มันแตกต่างโรคกันเนี่ยเพราะว่าเคมีมันมีหลายตัว ตัวที่ไม่สมดุลมันคนละตัวกันคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ส่วนถามว่าแก้ยังไงดีถ้าเป็นแบบทั้งสองโรคเลยอ่ะมีคนเป็นทั้งสองโรคเลยนะ เป็นได้นะครับ วิธีการแก้เนี่ยง่ายเลยครับ แค่เราปรับนะครับให้เคมีในสมองเนี่ยมันกลับมาสมดุลเหมือนเดิมแค่นั้นเอง เมื่อมันสมดุลแล้วนะครับ ทุกอาการนะครับ มันจะหายไปเองแล้วก็ไม่เกิดขึ้นอีก เพราะว่าตัวที่มันสั่งให้เรามีอาการนู่นนี่นั่นเศร้าแพนิคตื่นตระหนกเนี่ยมันคือตัวสมอง แต่พอเราปรับให้มันกลับมาเป็นปกตินะ เราจะกลับมาใช้ชีวิตมีความสุขเหมือนเดิมเลยครับ โอเคไหมครับ ก็ขอให้เพื่อนหายไวๆทุกคนนะนะครับ ใครชอบคลิปความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามแมนไว้นะครับ หรือถ้าเราเป็นแพนิคซึมเศร้าก็ทักหาแมนได้ยินดีให้คำปรึกษานะครับ